ศาสตร์เกี่ยวกับตัวเลข เกิดวันอะไร ก็นับถ้าวันศุกร์ก็คือเลขหก อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เลขหก เดือน เดือนเจ็ด จะตกกับเดือนมิถุนายน เป็นเดือนเจ็ด เพราะนับตามศาสตร์ไทยก็ถือว่าธันวานี่ถือเป็นเดือนอ้ายก็คือเดือนหนึ่ง ปีชวดฉลูขาลเถาะมะโรงมะเสงมะเมียมะเมียก็ตกเลขเจ็ด รวมแล้วได้ยี่สิบ ดวงชะตาของคนเกิดวันเดือนปีรวมแล้วได้ยี่สิบจะเป็นอย่างไร ก็มีคำทายว่า วาสนาเนี่ยค่อนข้างอาภัพในด้านการงานทำดีสักเท่าไหร่ก็มักจะมีแต่ความผิดหวัง หรือถูกมองในแง่ลบอยู่เสมอเข้าทำนองที่ว่าทำคุณบูชาโทษโปรดสัตว์ได้บาป มีญาติสนิทมิตรสหายน้อยมีที่อยู่ก็ไม่เคยรักใคร่นับถือที่มีอยู่ก็ไม่รักใคร่นับถือกัน เนี่ยคนตกเลขยี่สิบเนี่ยนะ ในยามเดือดร้อนก็ไม่มีใครจะช่วยหรอกนะ แม้ว่าจะได้รับความอุปการะจากใครก็ไม่นาน ดีในตอนแรก สรุปว่าคนเกิดรวมแล้วได้ยี่สิบนี่ไกลบ้านห่างญาติ ชีวิตมักจะสันโดษ หรือจะออกบวชไปนั่นแหละดี ถ้าพูดถึงการประกอบอาชีพคนที่เลขตกยี่สิบนี่จะเป็นครูก็ได้แพทย์ก็ดีผู้อบรมผู้นำทางหรือผู้นำท่องเที่ยวได้ถูกโฉลกดวงชะตานี้สามารถที่จะมีชีวิตรุ่งโรจน์ได้และเป็นที่พึ่งของบรรดาญาติมิตรได้เป็นอย่างดีคนตกเลขนี้พ่วงไปกับเลขบวกบวกแถวหน้าเนี่ยนะบวกวันเดือนปีได้สิบเอ็ดแล้วก็เหมือนกัน เนี่ยแล้วถ้าคนเกิด วัน ก็วันที่สิบเอ็ด แถมมาบวก บวกวันเดือนปี ได้ยี่สิบอีกโอ้ มันช่าง ซ้ำ เรียกว่าสองซ้ำเลย วัน ก็ เลขไม่ดี รวมวันเดือนปีก็เลขไม่ดี ต้องมีมานะอย่างเดียว สู้สู้